กรุงไทยตอนนี้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาพบกับรถกระบะตอนเดียวกันบ้างนะคะ วันนี้มาที่ Toyota Revo นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะด้านในนะคะก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2018 นะคะคันนี้เป็นรถกระบะตอนเดียวจาก Toyota Revo ค่ะ ไมล์แค่แสนกว่ากิโลแค่นั้นเองนะคะยังใช้กันอีกยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันอีกสักรอบค่ะ นี่นะคะ รอบคัน ถ้าอยากได้ตู้บอกนะคะ เรามีขายพร้อมตู้นะคะใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้ปี 2018 ค่ะ อันนี้ห้องเครื่องนะคะคันนี้เป็นตอนเดียวปี 2018 จาก Toyota Revo นะคะคันนี้ 2,800 ซีซีนะคะ เดี๋ยวฟังราคาค่ะ ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่แค่เพียง 478,000 บาทนะคะ ออกรถ0 บาทฟรีดาวน์นะคะ คันนี้ผ่อนกันแค่เพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจทักมานะคะ เราอยู่กันที่นี่ทุกวันค่ะ กรุงไทยตรีสาขาแยกสันติสุขค่ะ